เกมวอลเลย์บอลลีกเกาหลีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงเวลานี้ คงหนีไม่พ้นแมตช์สุดดุเดือดที่ทีมโมเมสามารถบุกไปแซงจ่าฝูงถึงถิ่นของ จี เอส คาลเทคและคว้าชัยชนะมาได้แบบสุดระทึก สามถึงสอง เซตท่ามกลางความตะลึงของแฟนวอลเลย์บอลทั้งสนามและผู้ชมทางบ้าน โดยเฉพาะผลงานอันร้อนแรงของสามประสานแนวรุกอย่าง เอ็ม เอ็ม เค โมเม โมมาและคังโซฮอวีที่รวมพลังกันทำแต้มสูงถึง เจ็ดสิบสาม คะแนนในเกมเดียวกลายเป็นหนึ่งในแมตช์ระดับตำนานของฤดูกาลนี้ และอาจถูกจดจำไปอีกนานในประวัติศาสตร์ลีกเกาหลี ก่อนเกมการแข่งขันหลายฝ่ายยังมองว่า จี เอส Caltex ในฐานะจ่าฝูงของลีกมีความพร้อมและความได้เปรียบแทบทุกด้าน ทั้งผลงานโดยรวมความแน่นอนในเกมรับและสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง แฟนๆ ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าพวกเขาน่าจะปิดเกมได้ไม่ยาก แม้ทีมโมเมจะเป็นทีมที่กำลังทำผลงานได้ดีและมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง แต่การบุกมาเยือนจ่าฝูงถึงถิ่นถือเป็นงานหนักที่ต้องอาศัยทั้งพลังใจ วินัยและฟอร์มการเล่นระดับสูงสุดอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับสวนทางกับการคาดการณ์ทั้งหมด และกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าในวอลเลย์บอลไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่เซตแรกเกมดำเนินไปอย่างเข้มข้น จี เอส เปิดเกมด้วยความมั่นใจใช้เกมรุกที่หลากหลายและการเข้าทำที่แม่นยำกดดันทีมโมเมอย่างต่อเนื่อง เสียงเชียร์จากแฟนเจ้าบ้านดังกระหึ่มทั่วสนาม ขณะที่ทีมโมเมต้องใช้เวลาในการตั้งเกมและปรับจังหวะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือพวกเขาไม่ตื่นสนาม และไม่ถอดใจง่ายๆ แม้จะถูกนำในช่วงต้นโมเมและโมมาเริ่มแสดงศักยภาพในเกมบุก ด้วยการตบที่หนักหน่วงและเฉียบคม ขณะที่คังโซฮอวีช่วยประคองเกมด้วยลูกฉลาดและการเล่นที่นิ่ง ทำให้ทีมโมเมไล่ตามมาอย่างสูสี แม้สุดท้ายเซตแรกจะเป็น จี เอส ที่เก็บไปได้ก่อน แต่รูปเกมที่ออกมาบอกชัดเจนว่านี่จะไม่ใช่เกมง่ายของจ่าฝูง เซตที่สองทีมโมเมเริ่มเล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เกมรับเหนียวแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การรับเสิร์ฟที่นิ่งทำให้สามารถขึ้นเกมรุกได้หลากหลาย โมมาแสดงให้เห็นถึงพลังการโจมตีที่แทบหยุดไม่อยู่ ลูกตบหลายครั้งทะลุบล็อกของ จี เอส แบบขาดลอย ขณะที่โมเมเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า ใช้ความเร็วและมุมตบที่หลากหลายสร้างปัญหาให้แนวรับเจ้าบ้านอย่างต่อเนื่อง คังโซฮอวีในฐานะผู้เล่นท้องถิ่น แสดงความเป็นผู้นำในสนามทั้งการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม และการตัดสินใจในจังหวะสำคัญส่งผลให้ทีมโมเมสามารถพลิกสถานการณ์ กลับมาเอาชนะในเซตนี้ได้ท่ามกลางความเงียบงันของแฟนเจ้าบ้านที่เริ่มสัมผัสได้ถึงอันตราย เมื่อเกมเสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง เซตความตึงเครียดในสนามยิ่งเพิ่มสูงขึ้น เซตที่ สาม กลายเป็นการวัดกันทางด้านแท็กติกและสภาพจิตใจ จี เอส พยายามเร่งเกมใช้ประสบการณ์ของผู้เล่นหลักกดดันทีมโมเม แต่ทีมเยือนกลับรับมือได้อย่างยอดเยี่ยม เกมรับของพวกเขาเหนียวแน่นและมีวินัย บล็อกเริ่มทำงานได้ดีมากขึ้นลดประสิทธิภาพเกมรุกของ จี เอส ลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกันแนวรุกของทีมโมเมยังคงร้อนแรงโดยเฉพาะ สาม ผู้เล่นหลักที่ผลัดกันทำแต้มอย่างต่อเนื่อง โมเมโชว์ฟอร์มการตบที่เฉียบคมในจังหวะสำคัญหลายครั้ง ขณะที่โมมาเป็นเหมือนเครื่องจักรถล่มแต้มที่ จี เอส หยุดไม่อยู่ เซตนี้ทีมโมเมสามารถเฉือนชนะไปได้อีกครั้ง และขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง เซตสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับจ่าฝูงของลีก อย่างไรก็ตาม จี เอส ในฐานะทีมระดับท็อปไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เซตที่ สี่ พวกเขากลับมาด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่ ปรับแท็กติกการเล่นเพิ่มความดุดันในเกมรุกและพยายามเล่นให้เร็วขึ้นเพื่อลดประสิทธิภาพเกมรับของทีมโมเม เกมในเซตนี้เป็นไปอย่างสูสีแต่มองเห็นได้ว่า จี เอส มีความเด็ดขาดมากกว่าในช่วงท้ายเซต ขณะที่ทีมโมเมเริ่มมีอาการล้าเล็กน้อยจากการเล่นที่เข้มข้นต่อเนื่องหลายเซต แม้สามประสานอย่าง เอ็ม เอ็ม เค โมเม โมมาและคังโซฮอวีจะยังทำแต้มได้เรื่อยๆ แต่ จี เอส ก็สามารถประคองเกมและปิดเซตนี้ไปได้ ส่งผลให้เกมต้องตัดสินกันในเซตที่ ห้า ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก เซตตัดสินเป็นช่วงเวลาที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้เล่นในสนาม ความกดดันถาโถมใส่ทั้งสองทีมแต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนคือสภาพจิตใจและความเชื่อมั่นของทีมโมเม พวกเขาลงเล่นด้วยแววตาที่มุ่งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อเสียงเชียร์เจ้าบ้าน เกมรับยังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่เกมรุกเฉียบคมและมีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่ง โมมาและโมเมผลัดกันทำแต้มสำคัญหลายครั้งในช่วงต้นเซต สร้างความได้เปรียบให้ทีมเยือน ขณะที่คังโซฮอวีรับบทบาทสำคัญในการรักษาความนิ่งของทีม และทำแต้มในจังหวะที่กดดันที่สุด จี เอส พยายามไล่ตามและไม่ยอมปล่อยเกมง่ายๆ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าใกล้ ทีมโมเมก็สามารถตอบโต้กลับได้ทันที โดยเฉพาะในช่วงท้ายเซตที่ทุกแต้มมีความหมายอย่างยิ่ง โมเมโชว์ลูกตบที่ทั้งหนักและแม่นยำ ขณะที่โมมาแสดงให้เห็นถึงพลังและความสม่ำเสมอที่น่าทึ่ง ปิดท้ายด้วยแต้มสำคัญที่ทำให้ทีมโมเมคว้าชัยชนะไปได้ สิบห้าถึงสิบสาม ในเซตตัดสินและชนะเกมไปด้วยสกอร์ สามถึงสอง เซตสร้างความตะลึงให้กับทั้งสนามและกลายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของฤดูกาล หลังจบเกมสถิติที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการทำแต้มรวม เจ็ดสิบสาม คะแนนของ สาม ผู้เล่นหลัก เอ็ม เอ็ม เค โมเม โมมาและคังโซฮอวี ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก และสะท้อนถึงประสิทธิภาพเกมรุกของทีมโมเมอย่างแท้จริง โมมาเป็นผู้ทำแต้มสูงสุดของทีม ด้วยการตบที่ทรงพลังและสม่ำเสมอ ขณะที่โมเมมีบทบาทสำคัญในจังหวะสำคัญหลายครั้ง และคังโซฮอวีแสดงให้เห็นถึงความครบเครื่อง ทั้งเกมรุกเกมรับและความเป็นผู้นำในสนามผลงานของทั้งสามคนไม่เพียงช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะ แต่ยังยกระดับภาพลักษณ์ของทีมโมเมให้กลายเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดของลีกในเวลานี้ ชัยชนะในเกมนี้ไม่ได้มีความหมายแค่สองคะแนนในตาราง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปถึงทุกทีมในลีกว่า ทีมโมเมพร้อมแล้วที่จะท้าทายทุกทีม ไม่ว่าจะเป็นจ่าฝูงหรือทีมใดก็ตาม ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นจากการบุกชนะ จี เอส ถึงบ้าน จะกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในเกมต่อต่อไปและอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาล สำหรับแฟนวอลเลย์บอลเกมนี้ถือเป็นหนึ่งในแมตช์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความตื่นเต้นและคุณภาพการเล่นระดับสูงที่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ของวอลเลย์บอลลีกเกาหลีอย่างแท้จริง นอกจากนี้เกมนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมของทีมโมเม ไม่ใช่แค่สามผู้เล่นหลักเท่านั้น แต่ผู้เล่นทุกคน